เรื่องราวสุดกวนจาก Volvo การทำการตลาดที่ลดต้นทุนจากหลายพันล้านบาทให้เหลือแค่ 8 ล้านบาท นี่คือตำนานการทำการตลาดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ ในปี 2015 Volvo คือรถยนต์จากแบรนด์สวีเดนที่ใครๆหลายคนก็มองว่าเหมือนคุณลุงมากอบอุ่น แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็บอกว่า เฮ้ย ฉันไม่ใช่คุณลุงอบอุ่นอย่างที่แกคิดกันนะไอ้พวกโง่ ใช่แล้วครับ Volvo เริ่มมีการทำการตลาดแบบใหม่ ที่เป็นการตลาดที่ค่อนข้างที่จะกวนบาทากับหลาย ๆ แบรนด์มาก ๆ แล้ว ในช่วงเวลาที่ชาวอเมริกันทุกคนแทบจะอยู่หน้าทีวีเลยเนี่ยก็คือช่วงเวลาการแข่งซูเปอร์โบว์หรืออเมริกันฟุตบอลนั่นเอง ช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาทองคำที่หลายแบรนด์รถยนต์เนี่ยแย่งกันเพื่อที่จะซื้อโฆษณาแค่ 30 วินาที ซึ่งมีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทมาก ๆ ซึ่งว่ากันว่าใครที่จะไปซื้อโฆษณาที่ซูเปอร์โบว์ได้เนี่ยต้องเป็นแบรนด์ที่รวยและเหลือมากๆครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้า Volvo ทำแบบนั้นก็คงจะไม่ได้ตำนานตอนนี้นะ Volvo ได้ใช้วิธีการสร้างแคมเปญใหม่ที่ชื่อว่า Interception
Is intercepted at the goal line by Malcolm.
ซึ่งมาจากเอเจนซี่ที่ชื่อว่า Grey New York ที่คิดแคมเปญนี้ขึ้นมานั่นเอง ถ้าแปลตามตัวเลยก็คือการขัดขวางหรือการสกัดกั้นนั่นเอง ซึ่งในฝั่งของตัวกีฬาอเมริกันฟุตบอลเนี่ย interception เนี่ยแปลว่าทีมรับที่แย่งลูกจากทีมบุกได้สำเร็จนั่นเอง และเมื่อเวลานั้นมาถึง 2 กุมภาพันธ์เวลา 6 โมงครึ่งซูเปอร์โบว์ก็เริ่มเกมขึ้นมา แน่นอนครับ หลังจากที่เริ่มไปแล้วเนี่ยโฆษณารถยนต์ตัวแรกอย่าง Mercedes-Benz ก็แพร่ภาพออกมา ซึ่งแทนที่ Volvo จะไปซื้อโฆษณาแบบ Mercedes-Benz เนี่ย Volvo ก็ใช้วิธีการสร้างแฮชแท็กขึ้นมาที่ชื่อว่า Volvo Contest โดยแคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่เรียบง่ายมาก ๆ พิมพ์ว่าอยากจะมอบ Volvo XC60 ให้กับใคร และ Hashtag Volvo Contest ทุกครั้งที่เห็นโฆษณาจากแบรนด์รถยนต์อื่น ๆ นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ากระแสตอบรับนั้นดีมากดีมากแบบสุด ๆ ในฝั่งของตัว Twitter มีการทวีตข้อความคำว่า Volvo Contest มากถึง 2,000 ข้อความต่อนาที ซึ่งตลอดระยะเวลา 3 ชั่วโมงในการแข่งซูเปอร์โบว์เนี่ยมีการแฮชแท็กคำว่า Volvo Contest สูงถึง 53,000 ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากการประมวลผลแล้วเนี่ย กลายเป็นว่านอกจากจะแย่งซีนแบรนด์ทุกแบรนด์ได้แล้วเนี่ย ยังสามารถเพิ่มยอดขาย Volvo XC60 ได้จริง ๆ ด้วย โดยแคมเปญ Interception นี้เนี่ย ไม่ได้แค่แย่งซีนของแบรนด์รถยนต์คู่แข่งอย่างเดียวนะ แต่มันกลายเป็นว่าสามารถที่จะสร้างยอดขายหลังจากจบการแข่งซูเปอร์โบว์ไปแล้วเนี่ย ซึ่งยอดขาย Volvo XC60 เนี่ย ในระยะเวลาแค่ 1 เดือน สามารถสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นได้ 70% เมื่อเทียบกับกลุ่มรถยนต์ประเภทเดียวกัน ซึ่งไปลองดูต้นทุนและกำไรเนี่ยจะพบว่า Volvo มีต้นทุนแค่ 8 ล้านบาท ในการทำโฆษณาครั้งนี้ แต่ได้เม็ดเงินกลับมาสูงถึง 2,000 ล้านบาทเลยทีเดียว และนี่ก็คือตำนาน Interception จากฝั่ง Volvo ที่เป็นบทเรียนให้กับใครหลาย ๆ คนในวงการการตลาดนั่นเอง